ลำดับต่อนนี้ไปจะเป็นบทสวดสรรเสริญ พระพุทธคุณ พระรัตนตรัย คุณพระบิดามารดา คุณของครูบาอาจารย์ ขอให้เราทุกคนตั้งจิตสติมั่นด้วยอาการที่สงบ และตั้งอกตั้งใจในการสวดบทสรรเสริญในครั้งนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณ รู้คุณ รู้ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณของเรา ให้ตั้งอกตั้งใจ ณ บัดนี้
ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย อิมินา สกาเรนะ ข้าขอน้อมสักการะบูชา องค์สมเด็จพระศาสดา ผู้ทรงปัญญาและบารมี ทรงสง่าด้วยราศีประเสริฐเลิศดีมีพระคุณ ทรงมีพระเมตตากรุณแผ่บุญค้ำจุนให้พ้นภัย ท่านเป็นประทีปดวงสดใส ให้กำเนิดรัตนตรัยดวงงาม องค์แห่งรัตนะมีสาม พระบือนามไปทั่วธานี องค์พระพุทธชินสี ตรัสรู้ชอบดีซึ่งพระธรรม ชาวพุทธทุกคนควรจดจำ ช่วยกันแนะนำให้แพร่ไป ทุกคนจะเกิดเลื่อมใส พระธรรมนำสุขใจสถาพร ผู้แนะนำซึ่งคำสั่งสอน คือศิษย์พระชินวรทุกพระองค์ มวลหมู่พระภิกษุสงฆ์ได้ดำรงพระศาสนามา ลูกขอก้มกราบวันทา พุทธศาสนาจงถาวรเถิ ญกราบระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ระลึกถึงคุณบิดามารดา อิมินาสกาเรนะ ข้าขอน้อมสักการะบูชา อันพระบิดรมารดา ข้าขอน้อมระลึกคุณ ท่านมีเมตตาการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ได้ให้กำเนิดลูกเกิดมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้ลำบากสุดคืนคม ทุกระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยจะหวั่นไหว ต่อสิ่งใด ที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ลูกขอบูชาเป็นอาชีพตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยช่วยรักษา พระบิดรมารดาของข้าเทินกราบระลึกถึงคุณพ่อแม่ นึกถึงคุณครูอาจารย์ อิมินาสกาเรนะ ข้าขอน้อมสักการะบูชา อันพระคุณครูอาจารย์ผู้ให้การศึกษา และอบรม เริ่มต้นจากวัยประถม ให้วิทยาคมเสมอมา เพิ่มพูนสติและปัญญา อีกวิชาศีลธรรมประจำใจ ท่านชี้ทางสว่างสดใส ทั้งระเบียบวินัยประจำตน สิ่งที่ดีต้องมันฝึกฝน ให้ประพฤติตนตลอดไป จงสังวรสำรวมเอาไว้ ทั้งกายใจ ให้มั่นคง ตั้งจิตไว้ให้เที่ยงตรง เพื่อจำลงในพระคุณ ขอผลบุญโปรดจงเกื้อหนุน ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านเทอญกราบระลึกถึงคุณครูอาจารย์